วันนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือ คุณรู้ไหมว่า ความจริงอะครับ ดวงจันทร์มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะเพียงแค่ดวงอาทิตย์มันมาปกคลุมเฉยๆครับ แล้วมันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นดวงจันทร์ตอนเช้าครับ แล้วก็ดาวก็เหมือนกันครับ แล้วก็ต่อ มาคือถ้าคือ น้ำอ่ะถ้าเกิดหากพืชขาดน้ำพืชก็จะเหี่ยวเฉาครับ ก็คือถ้านั่นก็คือเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าน้ำเป็นตัวช่วยละลายธาตุอาหารในดินของพืชครับ ต่อมา แสง ถ้าเกิดพืชหากพืชขาดแสงพืชจะ ใบซีดแล้วก็ตัวเหลือง แล้วพืชก็จะตายได้เพราะว่าแสงมีหน้าที่ในการสร้างอาหารในพืชครับ ต่อมาอากาศฮะก็ คืออากาศออกแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือแก๊สออกซิเจนอ่ะจะทำ ก็คือช่วย แก๊สออกซิเจนอ่ะ พืชใช้แก๊สออกซิเจนในการ พืชใช้ แก๊สออกซิเจนในการ หายใจ อ๋อพืชใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการช่วยสร้างอาหาร แล้วก็อีกอย่างคือ ถ้าเกิดพืชขาดอากาศพืชก็จะตายได้ลงในที่สุด ต่อมาคือ ส่วนประกอบของดอกส่วนประกอบของดอกประกอบด้วย ดอกกลีบดอก โอเคมันประกอบด้วย เกสรเพศผู้เกสรเพศเมียกลีบเลี้ยงกลีบดอก แล้วก็ต่อมาภายในนะครับก็คือจะมี ออวุล ละอองเรณู อัดับอับเรณูก้านชูเรณู แล้วก็ มันมีเรณูข้างหลังนะครับ เพศผู้ครับ ก็คืออันนี้ มันจะเป็นส่วนประกอบของ พืชนะครับในภายในนะครับพวกนี้เนี่ยเดี๋ยว มันมีอีกนะ ก็คือต่อมาก็คือการ ชูยอดเกสรเพศเมีย ก็รังไข่แล้วก็เซลล์ไข่อัน นี้แหละครับที่เป็นส่วนประกอบภายในของพืชก็คือวิธีการแบ่งแยกคือเกสรเพศผู้จะลงสังเกตไหมครับว่าเกสรเพศผู้จะลงท้ายด้วยเรณูตลอดนะครับ ก็คือต่อไป การที่ คือเรามาเริ่มทายคำถามกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง พืชใช้แสงในการทำอะไร นี่ข้อหนึ่งพืชใช้แสงในการทำอะไรนะครับกสร้างอาหารขอ ไว้หายใจคอเอาไว้ใช้ ไว้ใช้ละลายธาตุอาหารในดิน ต่อมา พืช ใช้แก๊สอะไรในการ พืชใช้แก๊สอะไรในการสร้างอาหารกไนโตรเจนขอแก๊สออกซิเจนคอคาร์บอนไดออกไซด์พืชใช้แก๊สอะไรในการสร้างอาหารต่อมา ถ้าเกิดหากพืชขาดน้ำพืชจะมีลักษณะเป็นอย่างไรกเหี่ยวเฉาก เหี่ยวเฉา ก ตัว สีเหลืองซีด ยืดงอ ขาดสาร งอขาดสารอาหารมันมีข้อที่ไม่ถูกอยู่นะครับ พืชใช้แก๊ส พืชใช้เอาใหม่นะครับพืชใช้แก๊สออกซิเจนในการ ทำอะไรครับก็ ไว้ใช้ในการ ก็พืชใช้แก๊สออกซิเจนไว้ในการหายใจขอ พืชใช้แก๊สออกซิเจนไว้ในการสร้างอาหารก พืชใช้แก๊สออกซิเจนไว้ขับถ่ายอันนี้ มันก็จะมีข้อที่ผิดอยู่นะครับโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ